ผู้มีธรรมเป็นที่พึ่ง อานนท์เราได้กล่าวเตือนไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือ ว่าความเป็นต่างๆความพลัดพรากความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมมี อานนท์ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้วอันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความชำรุดไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้ อานนท์เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลาย จงมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ จงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ อานนท์ภิกขุมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายเนืองๆอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองๆอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเนืองๆอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ อานนท์ภิกขุอย่างนี้แลชื่อว่ามีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ อานนท์ภิกขุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขาภิกขุพวกนั้นจักเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดแล